One, two, three, four.
Okay.
เอาละครับผมเอาอะไรเนี่ย อยู่ดีมา skill ใส่กัน เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hon the series CM กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อะไรวะเนี่ยนิมโบล่าเราโพสอะไร มันพิมพ์อะไรเมื่อกี้นะฮะแล้วนิมโบล่าไปกลางไม่เป็นไร เดี๋ยวนะ เริ่มเกมใหม่ เริ่มเกมใหม่ทำไมอย่าไปกลัว โอ้โห จะว่าไปทีมเรานี่มัน sup กี่ตัววะเนี่ยหนึ่งสอง sup สองตัว ไพโลนี่มันไม่ถือเป็น sup นะ มันเหมือนเป็นพวกตัว gank ตัวจริง ๆ มันเป็น damage ก็ได้นะ พวก burst damage อะไรพวกนี้ แล้วก็เบเฮมอสอีกตัวหนึ่งโอ้โห แล้วมาดูทีมเขาดิ ทีมเขาแบบว่าฮีโร่นี่ครบมาก เฮ้ยแต่ว่าเราอย่าไปกลัวดิทำไมเราต้องไปกลัวด้วยทำไมเราต้องไปเริ่มใหม่ ทีมเขาก็ขอเริ่มใหม่เหมือนกัน ต่างคนต่างกด อ๋อกดเฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่า HoN patch ใหม่มันมีบอก ping กับบอก เอฟ พี เอส ตรงนี้ด้วยนะฮะ เออแจ๋วแจ๋วแจ๋วโอเคผมเล่นเป็นมังกรสายฟ้าป่านะครับ เห็นเขาบอกว่ามังกรนี่กำลังมาเลยนะมังกรกำลังมาเลยผมก็ไม่รู้ว่ามันมายังไงนะฮะเห็นเขาบอกว่าออกคาถาฟ้าแล้วเกรียนมากนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่ามันจะเกรียนยังไงนะฮะก็มาดูจากฮีโร่นะครับทีมผมก็จะมีดากอนิสนะครับเบเฮมอสไพโรแมนเซอร์โพลีวอกแล้วก็นิมโบรานะฮะส่วนทีมเขาอามันลาเฮลบิงเกอร์อารักนา วาเดนแล้วก็เพปเปิล
ไม่ไม่ช็อตพวกไม่ช็อตไม่
อะไรของมันวะเนี่ยรู้สึกไม่เพื่อนเราจะช็อตนะฮะรู้สึกว่าเรายิงช้าไปจังหวะหนึ่งนะเนี่ย ยิงช้าไปจังหวะจะได้ปะเนี่ย creep จะตายทันปะเนี่ย ไม่ช็อตนี่เราต้องคอยเตือนเพื่อนด้วยนะน่ารำคาญนะ โอเค นี่ครับฟาร์มป่านะฮะอาศัยยิงวิ่งยิงวิ่งยิงเอานะฮะ โอเคต่อไปเป็นคลิปอะไรเอ่ยคลิปสามตัวนี้ คลิปสามตัวนี้ นี่แน่ นี่แน่ วิ่งยิงวิ่งยิงเอาฮะ ฮึบ ฮึบแล้วผมก็จะอัพเป็น skill หนึ่งนะฮะเอาไว้ช่วยฟาร์มนั่นเอง item ชิ้นแรกที่ผมจะออกเนี่ยผมจะออกเป็นขวดก่อนนะฮะ ขวดหกร้อยนั่นเองมันทำให้เราฟาร์มไวขึ้นนะฮะ นี่ อย่าไปอย่าอย่าไปห่วง mana นะ ตอนช่วงแรกๆเนี่ยถ้ายังไม่มีใครมาป่วนป่าเนี่ยเราฟาร์มไปก่อนเลยชิวๆของเราคนเดียวของเราไป นี่แล้วทีนี้ก็รอ stack creep ชุดนี้นะครับผม รอ stack creep ชุดนี้เราก็วิ่งตัด rune นะฮะอันนี้เป็นแผนที่เราวางเอาไว้โอ้ข้างล่างนี่หนักอยู่นะ เจอทั้งเปปเปิลทั้ง วาเดนเลยนะตรงกลางก็อารักหน้า หนักอยู่เหมือนกันนะสำหรับทีมเรา ก็มาดูกันซิว่า <laughs> ทีมเราจะไหวหรือเปล่า นี่ครับผมเราก็วิ่งไปตัด rune เลยฮะ ขอเป็น refreshment rune ก็ได้กำลังดีนะ จะได้ฟาร์มต่อ โอ้โห wind walk จะไป gank ใครอะ gank ตรงกลางไหวเปล่าวะ เฮ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ น่าจะเกือบตายแหละ เฮ้ย โอ้โห มันเติมเลือด โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันจะมา gank กันขนาดนี้ ถ้ามันจะมา gank กันขนาดนี้ ได้ปะเนี่ยเรา นี่ไง นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ใจเย็นสูโอ้โห
ไม่ไหวจริงๆนะเว้ยพวก
ไม่ไหวไม่เป็นไร แต่เมื่อกี้ได้อะเออ เราได้เอามันลา เราถือว่าแบบ ถือว่าโอเคละ ถือว่าตอบโจทย์ละ คือเมื่อกี้มันแบบบล็อกทั้งสองทางอะไรเงี้ย ทางนี้กับทางเนี้ย คือไม่รู้จะวิ่งไปเลนไหน ต้องวิ่งกลับไป ต้องเสี่ยงวิ่งกลับไปตรงนั้นนะฮะ ก็เลยผลเลยเป็นอย่างนั้น เอ้าไม่ได้อัพ skill สองนี่หว่า ผมก็ลืมไปไม่เป็นไร วิ่งไปก่อน skill สองไม่ได้อัพว่าจะกระโดดไปที่ป้อมซะหน่อยนะฮะ โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราฟาร์มต่อนะฮะ
ระวัง
ฟาร์มชุดเล็กไป ไป stack ชุดใหญ่ทันไหมไม่ทันนะ
ศัตรูหายไป ระวัง
ในป่าอยู่ในป่า นี่ไง stun ปุ๊บ Pyro combo
ศัตรูหายไป
เอาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันกำลังวิ่งมาทางนี้ เราไปทันไหมเนี่ย ไปทันไหมเนี่ยไม่ทันนะอย่าบอกนะหมาจะมากัดเรา ไม่เอานะอะไรเนี่ย ทีมเรามันโกรธแค้นอะไรขนาดนั้น ไล่ตามอะไรขนาดนั้น แต่ว่าทีมมันนี่ก็เล่นเป็นอยู่นะ วิ่งไล่กงวิ่งไล่แก๊งนะฮะ ธรรมดาที่ไหนล่ะ
ตันแล้วรักหน้าให้กูหน่อยดิ
เออ
จัดแม่ง
ตันน่ารักหน้า จะฆ่าแล้วเหรอ โอเคนี่ไปแล้วฮะ ทีมเราจะวิ่งเข้ากลางแล้ว เริ่มโมโหแล้ว เริ่มมีน้ำโห เริ่มมีน้ำโห โอเคครับ เดี๋ยวผม stack creep ชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตัด rune ปุ๊บมาฟาร์ม creep ชุดใหญ่ตามแผน สวยงาม ทุกอย่างนี่เราคำนวณได้หมดแล้วนะฮะ มันค่อนข้างฟาร์มง่ายนะ นี่ไงพ่นไฟอัดหน้าไปพ่นไฟอัดหน้าไป เติมยา ตัด rune ไป สวยครับ ได้ refreshment แต่ว่า rune อยู่ข้างบน
ไม่แดกกูหรอกไอ้
นี่ผมอัพเป็น skill สองไว้หนึ่งแล้วกันนะฮะ ดูดิ แป๊บเดียวตายอ่ะ คือไฟมันแรงมากนะ ไฟ skill สามในความคิดของผมนะฮะ
ตันไปเลยตันไปเลยไปเฮตันเลย
เออเออ เมเฮตันไปเลย
กู มานาให้
โอเค ตัน skill เล่น
มานี่มานี่มามา
เพื่อนเราไหวป่าวะนะ
เฮ้ยสบายอยู่กูต้อง
เออสบายสบายใจเย็น เฮ้ย ชิบหายแล้วเพื่อนเอ้ย
มีเลือดเท่าไหร่รักหน้า
Waves are building up.
มาอยู่มาอยู่ใกล้มาอยู่ใกล้เดี๋ยวกูเพิ่ม
เออ เออพ่นไฟไปพ่นไฟไป เอาเพื่อนถอยไปดิ หยุดหยุดวิ่งทำไมอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นพวก
นี่พ่นไฟฟาร์มป่าไป ฟาร์มป่าไป ทำไมเพื่อนเราเสี่ยงอะ
ถอยไป
ถอยไปก่อนไป บอกให้เพื่อนมันถอยไปก่อนไป
เฮ้ยลามาเว้ยลามาเว้ย
อามันลา ข้างบนนี่เหมือนจะอยู่สบายนะทีมเรา
ได้นี่ตัด ตันรักหน้าได้นี่ตายเลยน่ะ
เออ ตายเลยเด้ล่ะ ยืนห่างๆอย่างห่วงๆนี่ไง skill ไปไฟ burn มันเอาไฟ burn มัน
บ๊ายบาย
เอาไฟ burn มัน โอเค เราบินไปช่วยตรงกลางได้ป่าวะ ตอนนี้เลือดเราไม่ค่อยพร้อมนะฮะไม่ค่อยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหมอยตกใจหมดนึกว่าโดนอะไร โดนหมอยวาเดน โดนหมอยวาเดนนั่นเอง
ตัด
ยังไงฮะตรงกลางอาการเป็นยังไง
กลางศูนย์นะฮะกลางศูนย์
บอกหมาหน่อย อาการเป็นยังไงบอกหมอหน่อยสิ
มาแล้วฮะหนึ่งตัวนุช
เออทีมเรามันมีคนพากให้ตลอดดีจังวะ เราไม่ต้องเล่นเราไม่ต้องพากแล้วมั้ง โอเคบินกลับบ้านก่อนนะ ฟับเฮ้ยรู้สึกว่าบินกลับบ้าน
เอ้ยล่างอ่ะล่างสบายเลยล่างสบายเลยฮะ
เออรู้แล้วสบาย
ปล่อยมันฟาร์มได้ไงอ่ะ
เออรู้แล้วเดี๋ยวไปดิ เดี๋ยวไปใจเย็นเลือดมันไม่มีอ่ะนะ โอเค มาแล้วเว้ยนี่ไงล่ะพ่นไฟบรรลัยเกาพ่นไฟบรรลัยเกาใส่มันไปทีนึง เอาให้มันเจ็บเจ็บปวดรวดร้าวไปดิเจ็บปวดรวดร้าวไปดิ นี่ไงพ่นไฟดิพ่นไฟเดี๋ยวไม่ให้มันกดดันเลนกดดันเลนอย่างหนักกกดังเลงอย่างหนักเลยทีเดียว
ไม่แดกกูรอไอ้จัด
เดี๋ยวมันปล่อยหมาเดี๋ยวมันปล่อยหมา
การสแมักดาวพี่ด้วย
เออเออพ่นไฟรัวๆรู้เริ่มรำคาญแล้วใช่ไหมล่ะเริ่มรำคาญแล้วใช่ไหมล่ะเจอพลังไฟบรรลัยเกาเข้าไปอ่ะ ยังไงเฮ้ยเฮ้ยแหลมแหลม อีนี่นี่โมโหเริ่มโมโหยังไง
ไปแล้วนะไปหามึงแล้วนะ
เริ่มโมโหยังไง ทีมมันเริ่มโมโหยังไง เริ่มโมโหยังไง
ยืดไม่วาร์ปฮะผมไม่อัพวาร์ปนะฮะ
เอ้ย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 
อัพมานากับเลือดกัน
โอเคครับตอนนี้ผมได้มาเป็นรองเท้านี้เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยรองเท้าที่ทำให้เรา
จับแม่งไว้เลยดิ
ปล่อย skill ได้เรื่อย
มีมานาไหม skill หนึ่งไว้เลยกบ
ๆเออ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 เจ็บเจ็บผมว่ามันเจ็บผมว่ามันเจ็บอยู่
skill หนึ่งใส่มันไว้เลย
นี่นี่
ต่อต่อมานาผมมีให้
เออ skill หนึ่งไปเลยต่อต่อไปเลย เอามันยังไงล่ะมันยังไงล่ะฮะเอามันยังไงล่ะหัวมันยังไงมันยังไงโหไม่ตาย ยังไงล่ะยังไงล่ะอันอันน่าจะมา stun break ให้เพื่อนจะมา stun break ให้เพื่อนเหรอมีความรักเพื่อนเหรอ
บนนะฮะบนนะ
โอเคกลับบ้านละ
มาดิ
กลับบ้านแล้วจ้า
มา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 
รู้สึกว่ากลับบ้านแล้วมันจะไม่ลดครึ่งหนึ่งเหมือน patch เก่าแล้วนะ patch เก่าเนี่ยพอเรากระโดดกลับบ้านปุ๊บ cooldown มันจะลดครึ่งหนึ่งนะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะ ข้างบน เหมือนจะมีปลาเค็มนะฮะไปบวกหน่อยเหมือนจะมีปลาเค็ม เพื่อน วิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้เรา body block กันทำไมเพื่อน
อันนี้เอามันดิเอามันดิกูมีตัง
เออเอามันเดเอามันเดมึงเมาปะเนี่ย เสียงมึงมันคนเมาเลยแบบเพื่อนเอาจริงๆปะ นี่ไงล่ะพ่นไฟบรรลัยเกา สวยงามฮะ ทีมเราทำได้ดีครับ เฮ้ย stack creep ไม่ทัน ฟาร์ม creep ชุดใหญ่เลยแล้วกันนะ ผมรู้สึกว่ามันไฟมันแรงนะมันฟาร์มได้ง่ายๆนะครับผมเฮ้ยปล่อยหมามาไงวะยังไม่ไปอีกเหรอทีมมัน ฟาร์มคลิปชุดใหญ่เว้ย หน้าด้านเว้ย หน้าด้าน gaming เว้ย ผมกลัวมันหวานไว้แล้วมันมา เฮ้ย โอ้โหมันลา ไอ้ไอ้ลา มึง มึงไอ้ลา ไอ้ลา มึงไอ้ลา เฮ้ยเจ็บว่ะ
มามามาเลือดกับกูเนี่ยมังกรยืนตีคลิปเลย
ฮิวกูก่อนฮิวกูก่อน
อ่า
มันหวาดไว้ โอเค เราบอกเพื่อนนิดนึงนะว่ามันหวาดไว้ เพราะว่าดูจากที่มันวิ่งมาจะมาใส่เรา มันจะมาใส่เรานี่เรารู้เลยนะว่ามัน ว่ามันจะทำอะไร อืมอืม
เติมนี่กัน
เติมเลือดเติมเลือดให้กูหน่อย
ไม่ได้ซื้อหวานเลยว่ะ
เติมเลือดให้กูหน่อยสู สู เติมเลือดหน่อย
หวานหน้าบ้าน จืด
สว ย นี่ไงพ่นไฟ
กับกูไม่ต้องห่วง
<laughs> อยู่กับกูไม่ต้องห่วง
เลือด พร้อมอนาคต
เลือดพร้อมมานาพร้อมเราทำได้ รู้สึกมันจะมาออกกลางอีสปอร์ตนะทีมมัน เราก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะ ฟาร์มปงฟาร์มป่าไป
Uh-oh, those waves are building up.
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เนี่ย
เดี๋ยวไอ้ตัวไหนแหลมๆเดี๋ยวกูพาวาร์ปลง
แหลมๆเลยนะ
เฮ้ยเอาดิเอาดิไอ้เบเฮตันเบเฮตัน
เออ ไปเฮตันแล้วยังไงต่อ ยังไงต่อ มึงอยู่สักไกลเลย
ไกลว่ะ
Is bad at tower defense.
อืม ผมก็งงอยู่นะ ว่าทีมเราแบบ
ลาไม่ลาไปกับกูได้คนนึงอ่ะ
มาเด้มาเด้
ใครจะไป
มาเด้
แยกมา
กูเอง กูเอง กูเอง
ดักจริงฮะ
เอามันไปไหนแล้ววะลา โหลามันไปทางนู้น
วิ่งเร็วเหรอ เร็วกว่าเว้ย
เฮ้ยตรงกลาง ตรงกลางมาดักลาหน่อย
Uh-oh, those waves are building up.
นี่ไงไส้แตกไปเด้ไส้แตกไปเด้ซ่าไง เอามันลาแบบเข้ามาลึกมากนะ
เลือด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 
โอเคครับ ตอนนี้ผมออกมาเป็นไอเทมคาถาฟ้านะฮะชิ้นแรก ผมไปซ้อนกลางก่อนวะ กลางเหมือนจะมีประเด็นวะ น่าจะเจ็บหนักอยู่อะ โอ้โห เกือบตาย นี่ไงล่ะ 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 พ่นไฟ
เอ้ยใจเย็นเดี๋ยวกูพาไป
โอเค ผมออกเป็นคาถาฟ้าคาถาฟ้าอยู่ตรงไหนวะ
หวานไว้เยอะก่อน
อยู่ตรงอันนี้
พาเอาแม่งทีละตัว
เออ เออ อมันลานี่ก็ห้าวจังเลย ดูความห้าวของอมันลา
รีเจนรีเจนรีเจนข้างล่าง
โอเค รีเจนใช่ปะ เดี๋ยวผมไปเอา กำลังไปเอา เราไปเอารีเจน
มึงมีขวดเก็บไว้เลยพวก
เราได้เปรียบนะฮะ
เอาดีๆนะ
ทีมเขาเริ่มมาออกกลางกันแล้วนะ
มันมี
ต้องดูก่อนนะว่ามันจะเอาหรือเปล่า
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆไม่รอ
ถ้ามันเอาเนี่ยเราบินไปได้นะฮะ
ไปเฮตันมึงตันเล่นๆไป
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ก่อน ต้องมาแล้วว่ะผมว่าผมต้องมาแล้วว่ะช็อตเนี้ยผมต้องมาแล้ว เออ พ่นไฟฆ่ามันไป
แม่งทำไมมันหนีได้วะ ตบดิตบดิ
มันลามันหนีได้อยู่แล้วนะฮะ
ไม่ตบกูว้า
เอาเพื่อนต้องเอาแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออเออสวย
My cake is not
นี่สวย
Getting started.
ไล่ต่อไล่ต่อได้ไหมไล่ต่อได้ไหม เออ
Never changes.
เอายังไงล่ะ
Killtacular!
นี่ไงล่ะโอ้โห
อะไรอะไรพี่น้อง
จังหวะบวกทีมเราโคตรมาเมื่อกี้ อย่านะ
โลล่อดิไปโลล่อไปโลล่อไว้
โอเคทาฟ้าเราได้ยังไง
Tower defense.
เรียบร้อยครับผมทาฟ้าได้ที่เรียบร้อยฮะมาดูกันดิว่าความโหดของมังกรเมื่อออกกับทาฟ้ามันจะเป็นจึ้งไดโอเคเลนล่างเราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเห็นเขาบอกว่ามันบินได้รัวๆเลยนะ skill สองของมันอะ เออมันเกรียนมาก <laughs> ซึ่งผมไม่เคยลองนะเอาบอกบอกไว้ก่อนนะไม่เคยลองเดี๋ยวจะมาลองให้ดูนะว่ามันเกรียนยังไง โอเคครับ
รูนบนฮะรูนบนรูนจริง
rune บน rune จริงเดี๋ยวเราลองทดสอบโดยการบินกลับบ้านเลยไหมล่ะ ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอดันคลิปชุดนี้ก่อนนะ นี่ไงเป่าปูดจูดสดโอ้โหเยอะเลยอ่ะเยอะเลยอ่ะ
ระวังนะระวังนะหายหายหายหมด
แป๊บนึง ขอลองบินกลับบ้านก่อน โอ้สิบวินะฮะ
เป๊ปก็หายอ่ะ
โอ้บินกลับบ้านใช้เวลาแค่สิบวิเท่านั้นเอง โอ้แสดงว่าแบบเรารออีกแป๊บนึงเราคือบินไปกลางได้ต่อเลยนะเนี่ย โอ้โห คือเราบินมากลางได้ต่อเลยนะโอเคไปต่อเลยเพื่อน Come on dude โอ้โห เอาว่ะ มังกรตัวนี้นี่มัน
Flawless victory!
อยู่อยู่ทุกที่ในแมปแน่นอนเนี่ยถ้าไปอย่างนี้ เป๊ป พี เค ยังวะเฮ้ย พี เค แล้วเป๊ป พี เค แล้วเป๊ป พี เค
ได้วีเคอ่ะ
ทำไมเป๊ปมันออกมาชิ้นเดียวเลยล่ะ โอ้แสดงว่า warp ไม่ต้องมีนะฮะโอเคผมออกเป็น item อันไหนดีวะอยากแบบยิงไวๆอ่ะถ้ายิงไวๆเราออกเป็นอันนี้ดีกว่าค้อนสายฟ้าดีกว่า ผมว่าน่าจะโหดน่าจะโหดใช้ได้เลย แล้วทีมเขาคิดว่าเล่น mid war กันหรือยังไงวะ
ปล่อยมันได้วีเค
โอเคจริงๆเราบินเข้ามาป้อมมันก็ได้นะ
กูซื้อหวานกันแป๊บ แบบโคตรมืด
เออ ทีมมันนี่ spam skill
บวกได้กูอันติลงได้
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนโดนโอ้โหสองทีตายเลยเหรอ แรงมาก
อันตราย
อันตรายเพื่อน
บวกได้อย่างงามเลยอันติกูอ่ะ
นี่ตันตันตัน
ใครจะยืนเท่านั้นแหละ
สวยเพื่อน นี่ไงล่ะมังกรนี่ไงมาดิ
Welcome to your doom.
สวยงาม
Killtacular!
เอาว่ะทีมเรามาว่ะตอนนี้ทีมเราก็โคตรมา
เชย
เฮีย
จะไปกลัวอยู่กูมานาครบ
เอออยู่กับกูมานาครบนะ ทีมเรา skill skill ความขี้คุยอะ skill ความขี้คุยความขี้ฟันนะเอาเรื่องปะล่ะ
ระวัง
โอ้นิมโบล่านี่คาถาฟ้าเมื่อกี้เขา
ยืนไปยืนไป
warp ลงปุ๊บแล้ว stun รอบตัวเลยเหรอโอ้โหไม่บอกนี่นึกว่า ไม่บอกนี่นึกว่าอันนี้เลยนะ ไอ้เบเฮมอส
The Hellborn is bad at tower defense.
นี่ยังไงล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไปทำอะไรกันตรงนั้น กำลังงงกับเพื่อนอยู่ไปทำอะไรกันตรงนั้น โอเคครับ เฮ้ยบินไปล่างนี่เราบินได้เรื่อยๆครับผม เราบินได้เรื่อยๆ ตัวเรามันขึ้นชื่อความขี้โกงเอาโหยเพื่อน skill งี้คลิปหายหมดเลย เดี๋ยวเรากระโดดไปได้ต่อแล้วนะโดดไปได้กลางต่อแล้วนะ
สิบสองวิเดี๋ยวค่อยไปพร้อมกูมึง
สิบสองวิเองเหรอ เฮ้ยกูไม่กี่วิเองนะ วิ่งกลับบินกลับบ้าน
กูพาไปหลอยทีละตัวหวานไว้เยอะ
บินกลับบ้านก่อนซื้อของก่อน
สองวิ
โอเคครับนี่ ของชิ้นนี้ทำให้เราเร็วขึ้น ทำให้ผมรู้สึกว่าผมเร็วขึ้น บินมากลางต่อโอ้โห
บวกได้
นี่แบบว่า บินรัวๆ บินรัวๆเลยกันทีเดียว หวาดไว้ก่อนนะคุมไว้เลยเอ้าเฮ้ยทีมเราหวาดเยอะมาก
กลัวเป๊ปตาย
คุมมาเยอะมาก
ใครก็ได้ตามให้หน่อยดิกลางอ่ะ
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะไปไหนล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหมันอันติเลยอ่ะมันอันติเลยอ่ะมันต้องลงทุนขนาดนั้นเลยอ่ะ เฮ้ยมันจะตายแล้ว มันจะตายแล้วเพื่อน โหไม่ตายเหรอวะ
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เข้าไม่ได้ลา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  นี่ไงล่ะมันลาเหรอ
ยืนไว้ยืนไว้
มันลาเหรอมันลามันลาเหรอ โอเคครับขอปั๊มเลือดก่อนนะ
นี่
เออเป่าปูดเลย
Controller even plugged in?
เรียบร้อยฮะบินกลับบ้าน นี่อ่ะโอ้โหคือบินมาบินกลับไม่โกงเดี๋ยวบินไปต่อได้ปั๊มเลือดแป๊บหนึ่งโห นิโฟล่าอย่างมา
แป๊บนึงแป๊บ
บินมาล่างต่อครับผม เอาวะ
จัดให้ชุดใหญ่
มังกร มังกรทัวร์รอบโลกฮะ มังกรตัวนี้ทัวร์รอบโลก เฮ้ยมันมีอะไรติดตัวด้วยลดความเสียหาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อพอกระโดดลงมาปุ๊บลดความเสียหาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เออดีว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวบินตามไปได้ ตรงกลางเอาไหมผมกระโดดไปได้เฮ้ยเอาดิเอาดิตรงกลาง
Uh-oh, those waves are building up.
เออ
เอาอะ
โอ้โหไม่ได้ว่ะ เอามันลามา เอาว่ะเพื่อนเรามาว่ะ
Try throwing on the cartridge next time.
นี่ไงเป่าปูดปูดสดไป ดิ
ไงสวยไหมสวยไหม
นี่ไงสายฟ้าสายฟ้าคำรามสายฟ้าคำราม
อะไรตัดอ้าวยังโดนโดน
นี่ไงล่ะเอาไงล่ะเอาไงล่ะ เอาไงล่ะเอาไงล่ะหรือจะเอาล่ะหรือจะเอาล่ะ
Super effective.
เออเออหรือจะหรือจะมาปะล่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 ะ
เอาดิเอาดิเป่ามาดิเป่า
Boom shakalaka!
มาปะล่ะมาปะล่ะ
หนีหนีหนีเป่า
นี่ไงมังกรมานี่ดิเอาดิ
นี่
เอ้ยหมดทีมมะล่ะหมดทีมมะล่ะ โมโหแล้วเนี่ยฮึกเหิมมีพลังความฮึกเหิมแล้วเนี่ยคุณผู้ชม เอ้ย มังกรโคตรมาว่าอัพไปกี่เวลวะเนี่ยโดดกลับบ้านแป๊บนึงเดี๋ยวมาใหม่แป๊บเดียวเดี๋ยวมาได้ นี่ครับเราได้ไปที่เรียบร้อยนะสำหรับหน้ากากอันนี้หน้ากากตีไวแถวบ้านผมเรียกหน้ากากซอยซอยถี่ซอยจึกๆเลยอะจังหวะเนี้ย โอเคครับเรากระโดดไปได้ต่อเฮ้ยเพื่อนโดน มาเดโดดมาแล้วอะมามาเด้มาเด้ข้างล่างข้างล่าง นี่ไงล่ะ เฮ้ย เบเฮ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 เพื่อน เอาเด้เอาเด้
ไม่รู้รู้รู้แต่ว่ากูวาร์ปลงได้มึงก็หวาน
ไม่รู้ไปไหนวะเออว่ะกูก็หวานกูมีก็มีหวานนี่ว่ะชิบหายแล้วเพื่อนโดน
ไอ้เหี้ย
เข้ากลางได้ปะเข้ากลางได้ปะ
เขาได้กูลงได้
เอาได้ปะเอาได้ปะ เบเฮเบเฮไป let's go
บึ้มบึ้ม บึ้มไอ้สัส
เบเฮไปเพื่อน ไอ้เชี่ย
Bonus round.
สวยสวยยิงไอ้นี่ก่อนตัวปัญหาตัวปัญหายิงมันให้ตายไปเลย โอเคสวยฮะ เมื่อกี้เบเฮเราได้ทำได้ดีนะเนี่ยการสื่อสารกับคนในทีมทำให้แบบ เรา skill ได้ถูกถูกเวลา
The Hellborn is bad at tower defense.
เออ พลังสายฟ้า นี่ไงไฟบรรลัยกันไปเดไฟบรรลัยกันไปเด เจอพลังไฟบรรลัยกันของมังกรตัวนี้เข้าไปครับเริ่มหน้าสั้นหลังยาวแล้วครับทีมนั้นนะ ไปโดดกลับบ้านเดี๋ยวมาใหม่ ฟู่โอ้โหคือมันแบบมันกระโดดไปไหนมาไหนได้เรื่อยๆเอาง่ายๆอ่ะคือความโกงของมันมันอยู่ตรงนี้เลยอ่ะโอ้โหดูดิเนี่ยเห็นไหมกลับมาบ้านเสร็จเราโดดไปตรงไหนต่อป้อมมันก็ได้นะโดดไปป้อมมันก็ได้นะเนี่ยเอาละเอาละไม่กลับบ้านเหรอมาแล้วจ้า วู้ฮู้
Bonus round.
เอามีคน มีคนมาจากไหนโอ้โห
Killtacular!
มังกรผู้อยู่ทุกที่
อ้าวอีเมอร์
อิ่มแล้วเหรอ ถามจริง
เฮ้ยกูเหลือเกียรติตัว
โอเคเนี่ยบินกลับบ้านต่อมาเติมเลือดเติมมานาชิวๆนะ เติมเลือดเติมมานาชิวๆแล้วเราก็ซื้อของเห็นไหมเราก็บินไปตรงไหนต่อดีอะตรงกลางเลยแล้วกัน เนี่ยโอ้โหเขาจะโกง ดูดิ โอ้โหดูมัน ดูความเกรียนของมังกรมัน นี่ครับยืนยิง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 อารักหน้าออกของ damage มานะกำลังจะออกมาเป็น Wind Walk นะครับผม โอเคครับผมซื้อหวาดมาทำไมติดตัวไว้อันหนึ่งวะ
หวานหมด
เนี่ยอยู่กับผมอันนึงผมขอโทษปักให้ละ นี่ฟาร์มป่ามันเลยอย่าให้มันมีที่ฟาร์มอย่าให้มันมีที่ฟาร์มในสังคมนี้ เฮ้ยสายฟ้ามันเป็นเฮ้ยมันเป็นสายฟ้าแบบอันนี้แล้วเหรอแบบชิ่งแล้วเหรอ ผมลืมสังเกตเลยสายฟ้ามันเปลี่ยนเป็นแบบชิ่งแล้วเหรอ เนี่ยเห็นไหมมันเป็นแบบชิ่งแล้วเหรอเฮ้ยถ้าเกิดมันเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นี่สุดยอดเลยนะ
เดี๋ยวแหลมมานี่กูลงเลยเนี่ย
ผมชอบเลยนะ สายฟ้าแบบนี้
ระวัง
นี่ยิงป้อมไปเฮ้ยมันมันบินวอล์กมาแล้วเพื่อนระวัง
น่ะเฮ้ยเยอะว่ะ
เบเฮเบเฮรอซ้อน
ระวังนะระวัง กูรอวาร์ปลงเนี่ยถ้าจะเอา
ใจเย็นใจเย็นนี่ไงนี่ไง
นี่ไง
ไม่เฮตันได้ป่ะตันตันเฉยตันเฉยก็พอ
เกิน
สวยอืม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  มาดิมาดิ บึ้มมาบึ้มมานั่นแหละสวยสวยสวยมาฟักเกอร์มาฟักเกอร์สวยงามครับผมโอ้โห เมเฮกับนิมโบล่า ทัวร์รอบประเทศไทยโหไม่ไหวอะทีมนั้นเจอนิมโบล่ากับมังกร
กลัวนะนะ มึงกับกูสองตัวเนี่ย
<laughs> นิมโบล่ากับมังกรทัวร์รอบประเทศไทยโอ้โหจบไปฮะสามสิบห้าต่อสิบห้าผมฆ่าไปสิบแปดตายหนึ่ง assist แปดนะครับผมเออมังกรมันมาจริงๆว่ะเออ patch นี้มังกรโคตรมานะฮะเล่นมันมากเลยครับผมโอเคครับผมส่วนคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณผู้ชมที่รับชมกันตั้งแต่แรกจนจบนะฮะก็ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ที่ช่อง Maser Gamer ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับถ้าเกิดชอบนะอย่าลืมแชร์ไปที่ Facebook ด้วยไปแล้วจ้าทุกคนเจอกันใหม่จ้าโอ้โห จี พี เอ็ม เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โห จี พี เอ็ม ผมแปดร้อยเลยเหรอแปดร้อยเก้าสิบเลยเหรอโอ้โหอย่างเยอะ